เอ๊ะสวัสดีค่ะ วันนี้โฟกัสทำไมใส่ชุดดำเยอะ อะไรเอ่ย ที่เดินขบวนแห่เป็นอะไรเอ่ย กีฬาอะไรนะ กีฬาสีค่ะ ให้ถ่ายว่าโฟกัสอยู่สีอะไรอ้าอาอาอาสีฟ้า คือเมื่อก่อนเนี่ยโฟกัสไปอยู่สีชมพูตอนอนุบาลสองกับอนุบาลหนึ่งแล้วก็เอิม เนสซอรี่นะ แล้ว แล้วตอนอนุบาลสามเนี่ยโฟกัสมาอยู่อนุ อนุบาลสามโฟกัสจะจะมาอยู่สีฟ้า เพราะว่าอนุบาลสามจะเปลี่ยนกันแล้วค่ะเพราะโฟกัสอยู่มาสาม ครั้งแล้วนะ ก็เลยเปลี่ยน แล้วทีนี้โฟกัสไปดึงชักเยอะ ฟ้าชนะค่ะ ตอนที่โฟกัสอยู่สีชมพูอะค่ะพ่อครูโอ เฮ้ย ชนะ แล้วพอโฟกัสไม่อยู่สีฟ้ากับเพื่อนๆเนี่ย พอโฟกัสดึงชักเยอะโหได้เลยค่ะ ชนะสีชนะสีชมพูค่ะ โฟกัสเนี่ยล่ะค่ะ เซนเนี่ยโห ดึงแรงมากเลย สีฟ้าเป็นชนะ แล้วแล้ววันนี้โฟกัสจะมาเดินขบวนแห่ ตอนที่เสร็จแล้วใช่ไหม เราก็จะไปรถแม่ และเราจะไปทำพิธีเปิดที่โรงเรียนศุภลักษณ์ แล้วก็เปลี่ยนชุดเป็น สีเหลืองค่ะ ให้ทายว่าพี่โตอยู่สีอะไร อาจจะไม่รู้กันนะ ทำไมฟ้าก็บอกว่าสีเหลือง ก็ต้องอยู่สีเหลืองนั่นเองไม่ อาจจะเสียงดังไปนิดนึงนะคะเพราะว่า พอมันพอมันจบแล้วเนี่ยพอมันดูแล้วมันแบบ เออมันเสียงเบาๆอ่ะ ก็เลยต้องเสียงดังหน่อยนะคะ คือถ้าโฟกัสเดินเสร็จแล้วโฟกัสจะไปกับแม่ แล้วโฟกัสก็จะไปที่ พิธีเปิด ที่ โรงเรียนศุภลักษณ์ไปที่สนามฟุตบอล ใช่ไหม แล้วก็ เราก็จะไป เออ เออแล้วก็ไปดูพี่โต้แล้วก็เปลี่ยนชุดสีเหลืองเนอะ ก็วันนี้โฟกัสก็ต้องขอตัวไปก่อนเนาะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ